โอ้ โอ้ นี่คือครั้งแรกนะครับในการนั่ง <laughs> ชิงช้าสวรรค์ คือลูกชายอยากนั่งโอ้โห คุณพระคุณเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เต้ เต้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้ยลงแล้วลงแล้วโอ้โห ถอยกี่รอบเนี่ย
ไม่รู้ สนุก
โอ้ พอละสั้นเลย
สนุกสนุก
โอ้ อันนี้เป็นงานอะไรนะงาน อะไรกินเทศ
อัญมณี
อัญมณีเมืองกาญนะครับตรงแยกไฟแดง บ่อพลอย
แม่เดี๋ยวไปตักขนม
โอ้ โอ้
อยากกินขนม้
โอ
แม่บอกแล้วว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง
โอ้
เล่นบ้านลมได้ไหมถ้าไม่เล่นได้ ทำไมอ่ะ
โอ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่างใดอย่างหนึ่งแม่ถาม
้
ไม่ถึงว่าถ้าไม่เล่นอันเนี้ย
<laughs> นี่คือสภาพครับ
ถ้าไม่เล่นอันเนี้ยเล่นบ้านลมได้ไหม
ไม่ได้บ้านโลมาเขาห้ามมันยังเป็นโควิดอยู่